เกษตรกรหลายคนที่มีจุดยืนที่ดีอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขามีใบ cer รับรองว่าเป็นออร์แกนิก เกษตรกรหลายๆคนที่รู้จักกันมาเนี่ยเขาไม่เคยแคร์เลยว่าเขาต้องการใบออร์แกนิก เขาไม่ได้ จริงๆเขาอาจจะแคร์ก็ได้แต่ด้วยความที่เขาทำคนเดียวหรือสองคนเนี่ยเขามองว่ามันไม่คุ้มค่ากับการที่เขาต้องเอาเวลาไปทำเรื่องเหล่านั้นเขาเลือกที่จะใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการที่ทำให้ผู้บริโภคเชื่อเขาตามที่เขาเป็นจริงๆเขาทำได้และเขาทำได้ดีด้วย
ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือสวก.
ชื่ออั๋นครับรังสีทุวิรัตน์ก็เป็น หลายอย่างเลยอะเป็นตั้งแต่ CEO ยันกรรมกรของบริษัทตัวเองหลักๆเลยก็คือจะมาทำฝั่ง kaspy ซึ่ง kaspy เนี่ยก็จะเป็น e-commerce platform ด้านสินค้าเกษตรก็จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ย ให้มาเจอกันผ่านแพลตฟอร์มของเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำอยู่ก็อันนี้เลยครับก็คือเกษตรสุข เราทำคอนเทนต์เนี่ยมาก็น่าจะ3ปีละ จริงๆแล้วเราทำสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า kaspy เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นพื้นฐานเกษตรกรมาก่อนคิดว่าสิ่งที่เราต้องการทำอ่ะมันเกี่ยวข้องกับเกษตรกรครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ผู้ซื้อเพียงฝั่งเดียว เราต้องบริหารทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายถ้าเราไม่รู้จักผู้ขายเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำธุรกิจด้านนี้ เราต้องการรู้จักเกษตรกรมากขึ้นที่ดีที่ดีที่สุดก็คือเอาตัวเราเองไปอยู่กับเขาให้มากที่สุด ก็เลยถือโอกาสมาทำวิดีโอคอนเทนต์ด้านเกษตรคือเราต้องการช่วยเกษตรกร โปรโมทเกษตรกรที่เขาทำแบบออร์แกนิกที่เขามีจุดยืนที่ดีกับอีกส่วนหนึ่งคือพอเราทำสตาร์ทอัพด้านสินค้าเกษตร เป็นอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนเมืองอย่างเราอ่ะที่มองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช้งานง่ายแล้วมัน make sense ทุกอย่างแล้วแต่ผู้ใช้งานจริงที่เป็นฝั่งผู้ขายหรือผู้เกษตรกรเนี่ยเขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่เราลงพื้นที่หนึ่งครั้งเนี่ยเราก็ถือโอกาสเนี่ยเอาสิ่งที่เราทำเรากำลังพัฒนาอยู่ ไปสอบถามพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายเนี่ยว่าถ้าเกิดผมทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยลุงใช้เป็นไหมมันมีตรงไหนที่ลุงมองแล้วลุงไม่เข้าใจหรือเปล่าลุงบอกผมหน่อยผมต้องการเก็บ feedback เหล่านี้ นำมาพัฒนาในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ อีกเรื่องหนึ่งน่าเป็นเรื่องสุดท้ายแหละว่าทำไมถึงมาทำก็คือเป็นคนกรุงเทพที่อยากจะเรียนรู้ด้านเกษตรด้วยทุกๆคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ผ่าน YouTube ได้ ผ่าน Facebook ที่ทุกคนแชร์ข้อมูลเหล่านี้ได้แต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับเขาเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลที่เขาไม่เคยแชร์มาก่อน แล้วการที่เราได้ลงพื้นที่บ่อยได้มีโอกาสพูดคุยกับเกษตรกรเยอะ ก็หนึ่งคือเราก็ต้องการซึมซับแรงบันดาลใจจากเขาด้วย สองเราก็ต้องการได้ความรู้ในสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากโลกออนไลน์ ถ้าเกิดของที่เราขายเนี่ยจะมีธุรกิจที่เราทำอยู่ชื่อว่า kaspy อันนั้นเนี่ยคือเราจะเป็นการ คัดสรรวัตถุดิบที่เราเชื่อมั่นว่าดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุด นำมาอยู่ที่ช็อปเราแล้วเราก็จะส่งมอบให้กับคนในชุมชนอารีเนี่ย ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเขาไม่ใช่ต้องการแค่ผัก เขาต้องการเฮ้ยเขาเห็นเรามาทำปลูกผักเนี่ยแล้วมันสวยงามมันเจริญเติบโตได้ดีเขาบอกว่าพี่อั๋นปรุงดินยังไงซื้อปุ๋ยที่ไหนฝากซื้อบ้างได้ไหม เราก็ไม่ได้ต้องการจะขายเรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่าพอมันมีคนเรียกร้องมาเยอะเนี่ย เราก็ไม่ได้ต้องการเอากำไรจากส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการทำคือพอเราไปเจอเกษตรกรที่เขาทำเรื่องปุ๋ยที่ดี เราก็จะช่วยเขาที่ในการเรามาเปิดตลาดให้กับเขาสิ่งที่ทำได้อย่างปุ๋ยไส้เดือนเนี่ย คนทั่วๆไปไปซื้อแพ็ค1โลหนึ่ง70-80แต่เราขายเพียงแค่25 บาท มันช่วยคนในชุมชนเนี่ยให้ประหยัด ได้เยอะมากๆ kaspy เกษตรกรสามารถเข้ามาขายได้แต่ว่าเราจะยืนยันตัวตนจากอันดับแรกเนี่ยคือ คุณต้องส่งมอบใบรับรองที่เป็น digital format มาให้เราผ่านระบบที่เรา วางโครงสร้างเอาไว้ แล้วเราถึงจะมีการตรวจสอบแล้วก็ค่อยติดตามาตรฐานนั้นให้กับพวก seller นั้นเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเลยที่เกษตรกรทุกคนสามารถเข้ามาได้เกษตรกรอย่างเดียวก็ไม่ใช่จริงๆเป็นผู้ประกอบการก็ได้ก็สามารถเข้ามาอยู่ในระบบของ kaspy ได้ kaspy เราคือขายสินค้าเกษตรตอนหลังๆเนี่ยเรามาทดลองที่ขายสัตว์เศรษฐกิจอย่างเช่นของมานิตฟาร์มก็จะมีแบ่งลูกปลานิลเนี่ยจำนวนหนึ่งมาขายกับแพลตฟอร์มเรา เพราะว่ามันจะมีความต้องการที่มาก แล้วก็คนทั่วๆไปเนี่ยมักจะเข้าไม่ถึงเขาก็เลยต้องการเพิ่มช่องทางหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้คนเข้าถึงลูกปลาของเขาอะได้อย่างเท่าเทียมกันจริงๆอะแอปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ยากอะไรถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาลองใช้อยู่ได้การทำเกษตรยังไงให้ได้กำไรก็อาจจะต้องลองดูว่าชุมชนที่ตัวเองอยู่อ่ะเขามีอะไรเขาขาดอะไรหรือว่าเขามีอะไรที่เยอะเกินไปเราก็ไม่ควรไปปลูกซ้ำถ้าเราสามารถมีของที่มันหาได้ยากในชุมชนนั้นๆ หรือพื้นที่นั้นๆเนี่ย เราอาจจะขายได้สินค้าที่ได้ราคาดีหรือปลูกอะไรที่มัน มีราคาที่สูงอยู่แล้ว ต้นทุนเกษตรกรทุกๆคนน่ะคือแม่งแทบจะเท่ากัน อยู่ที่ว่าเราเลือกปลูกอะไรที่ช่วยสร้างกำไรให้กับเราสูงหน่อย ถ้าคนอื่นปลูกไม่ได้แต่เราปลูกได้คิดว่าเราจะมีกำไรเหนือคนอื่นเยอะมากขึ้น สมมุติถ้าเกิดเราปลูกกะเพราโหระพาเนี่ยกำหนึ่งไม่เกิน20 บาท แต่ถ้าเกิดเราไปปลูกเมลอนลูกหนึ่งอาจจะขายได้ราคา450 บาทก็ได้ ถ้าเกิดเราปลูกเมลอนได้ดีพอเนี่ยเอาจริงๆนะ ขายหมดตั้งแต่แม่งยังไม่ออกลูกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆสร้างแบรนด์ให้เราเป็นที่รู้จักฉลาดในการเพิ่มมูลค่าสินค้าฉลาดในการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง ฉลาดในการเพิ่ม branding ให้กับตัวเองทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยทุกคนมีกล้องมือถืออยู่ละ เพราะฉะนั้นไอการที่จะถ่ายรูปรูปหนึ่งหรือถ่ายวิดีโอคลิปหนึ่งอ่ะ การทำต่อเนื่องทุกวันทุกวันอ่ะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ที่คุณกำลังทำอยู่สินค้าที่คุณกำลังปลูกอยู่เพราะฉะนั้น มันมีปัจจัยทั้งปวงที่อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง มันมีหลายเหตุผลมากเลยหนึ่งคือเราต้องการเรียนรู้เราไม่ต้องการ Product ที่สำเร็จมาแล้ว คนบางคนก็ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่สำหรับตัวพี่เองอ่ะ พี่ว่าไอการเรียนรู้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เรามาอยู่ในวงการอีคอมเมิร์ซธุรกิจสินค้าเกษตรอ่ะ ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกษตรอ่ะพี่ว่าเราไม่สามารถพูดคุยกับคนรู้เรื่องคือเราต้องการมีตู้กับข้าว สดๆเป็นของเราเองที่บ้าน เพราะฉะนั้นของบางอย่างเนี่ยเราอยากจะทำกะเพราเนี่ยมีทั้งพริกกะเพราโหระพา มีเครื่องเคียงหลายๆอย่างเลยเรามีของที่ เราสามารถมาเด็ดมาตัดจากสวนที่เรามี ทำอาหารได้ถ้ามันมีมากเกินเราก็แบ่งปันให้กับคนข้างบ้านแบ่งปันให้กับคนในชุมชน ถ้าทุกคนบอกว่า ผู้บริโภคต้องการผักอาจจะจริงเพียงแค่ส่วนเดียว จริงๆผู้บริโภคอาจต้องการความเชื่อมั่นหรือเปล่า การเชื่อมั่นที่ผักเจ้านี้แตกต่างจากผักเจ้านั้นยังไง หมูเจ้านี้ดีกว่าเจ้านั้นยังไง ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะสื่อสารเรื่องเหล่านี้ออกมาให้ได้เนี่ยโอกาสที่ผู้บริโภคจะไม่เข้าใจคุณแล้วบอกว่าคุณสินค้าแพง เป็นไปได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้บริโภคจริงๆว่าเขาต้องการความเชื่อมั่นถ้าเขายอมจ่ายเงินที่สูงขึ้นเขาต้องการความมั่นใจว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกจริงๆ ถ้าคุณไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะทำการสื่อสารผ่านโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนว่าจะมีช่องทีวีจะมีรายการใหญ่ๆมาสัมภาษณ์ คุณจะทำการสื่อสารยังไงให้ผู้บริโภครู้จักคุณให้ดีที่สุดเราต้องการยืนยันอย่างมั่นใจว่า เขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกจริงๆ ไม่กล้าตอบแทนคนอื่นแต่ตอบในมุมตัวเองอ่ะคือว่าไม่เชื่อ หรือว่าเชื่อไม่ 100% เชื่อว่าคนที่ได้หลายๆคนที่ได้ตาออร์แกนิก จุดๆๆแล้วกันเชื่อว่าคนคนนั้นเขาเป็นออร์แกนิกจริงๆ แต่ก็เท่าที่รู้มาจากที่ตัวเองเจอมาก็เยอะมีการตรวจแปลงแบบรุ่มรวย รู้จักกันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มาตรฐานที่ควรจะเป็น ในการที่มีการรับรองแปลงว่าเป็นออร์แกนิกจริงหรือเปล่าเคย search ข้อมูลว่า สินค้าบางตัวเนี่ยโดน third party สุ่มตรวจ 100% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรวจไม่ผ่านพอเราเป็นผู้บริโภคที่เราต้องการสิ่งที่ดีจริงๆปลอดภัยจริงกับคนที่เราป่วยอยู่เนี่ยขอตอบว่าไม่เชื่อ ว่ามันจะร้อยทั้งร้อย มันอาจจะ90หรือมันอาจจะ80หรือ70อันนี้ไม่คือไม่รู้ มีทั้งคนที่อายุ แก่กว่าพี่มีคนทั้งอายุน้อยกว่ามากๆคือบางคนไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่เป็นผู้ประกอบการก็ชื่นชมในจุดยืนของเขาเหมือนกัน กว่าที่เราจะมารู้จักเขาที่ปลายทางปลายทางก็คือเขาเริ่มมีชื่อเสียงแล้วถ้าเรามาศึกษาเขาตั้งแต่ว่าต้นทางในช่วงที่เขาเริ่ม และเขาล้มเหลวมากี่ครั้งเขาผ่านช่วงเวลาที่เขาไม่มีจะกินน่ะมากี่ปี พี่ว่าข้อมูลตรงนี้มันสำคัญมากกว่าถ้าเป็นเรื่องผักเนี่ยคือง่ายๆเลยพี่จะชอบที่หนึ่งมากก็คือพี่เต้สมาร์ทไนฟาร์มเราเคยไปถ่ายคอนเทนต์เขาเนี่ยก็คืออยู่ตรงชานเมืองกรุงเทพนี่เองเดินทางก็ไม่น่าจะเกิน1ชั่วโมงพี่เต้เป็นอดีตพยาบาล แล้วก็ลาออกมาเพื่อมาทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ ต้องการทำให้มันได้ดี ผักที่พี่เต้ปลูกหนึ่งคือปลอดภัยแน่ๆเราเชื่อในจุดยืนของพี่เต้มากๆสองรสชาติดีสามเราได้เรียนรู้ว่าคนที่เคยเป็นพยาบาลมาไม่เคยทำธุรกิจอะ แต่ตอนนี้เขาลุกมาทำ ธุรกิจเกษตร ไม่พอยังมาแปรรูปด้วยมาเป็นวัตถุดิบที่สามารถเอามาทำเป็นร้านอาหารผักส่วนมากที่เขามาทำอาหารในร้านเขาเนี่ยจะเป็นผักที่เขาปลูกเอง บางตัวก็อาจจะมีการนำเข้าจากที่อื่นบ้างแต่ก็คนที่มีจุดยืนที่ดีอ่ะเขาก็ย่อมเลือกนำวัตถุดิบที่ดีเหมือนกัน แต่นำมาจากแหล่งอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยอ่ะ มั่นใจได้ 100% ถ้าเกิดตัวผมเองอ่ะผมรับได้ กับการที่มีสารเคมีอยู่บ้าง ที่มันจะเจือปนมากับอากาศมากับน้ำที่เป็นแหล่งน้ำร่วม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะเจือปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าในมุมตัวเองคือโคตรโอเคตราบใดก็ตามที่เขาไม่ได้แบบ จงใจผสมเอาสารเคมีตัวนี้ผสมละเลงในน้ำแล้วก็ไปฉีดพ่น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 น่ะ อันนั้นน่ะคือเกินขีดความปลอดภัยแน่ๆ แต่ถ้าเกิดมันเจือปนเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราสื่อสารเลยว่าเฮ้ยผมเชื่อลุงคนนี้คุณกินยังไงคุณก็ปลอดภัย การทำเกษตรคือเรื่องส่วนตัวใช่ไหม เรื่องส่วนตัวเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยอ่ะผมจะปลูก สิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกอันนี้คือเบสิกที่สุดที่เรามาทำเนี่ยคือ มันมีความอยากกับความรู้เป็นตัวตั้งต้น คือเราอยากจะปลูกอะไร ตามมาด้วยความรู้ที่เรามีเพียงพอหรือเปล่าถ้าเกิดเราเรียนผ่าน Google เนี่ยทุกๆคนแม่งเรียนผ่าน Google ผ่าน YouTube หมด แต่มีสักกี่คนที่แม่งลุกขึ้นมาทำจริงๆ เราต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ผ่านการทำแล้วก็ทำซ้ำๆบ่อยๆด้วยกี่ครั้งก็ไม่รู้อ่ะกว่ามึงจะเริ่มมีความรู้พอที่มึง จะเชื่อมั่นว่ามึงสามารถทำได้แล้วมันทำได้ดี จริงๆถ้าทำธุรกิจให้เป็นเกษตรอ่ะมันคือเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกเกษตรกรว่าถ้าเกิดจะมาสร้างรายได้สร้างอาชีพจากการเป็นเกษตรกรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สักแต่ว่าปลูกไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะมันควรจะต้องมองว่าปลายทางเราจะขายใครก่อนเราต้องหาพันธมิตรให้ได้ก่อนแต่ว่าดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวังในการที่เราทำการเกษตรเชิงเดี่ยวเพราะว่าถ้าเรา พึ่งความหวังทั้งหมดเนี่ยอยู่กับสินค้าตัวเดียว ถ้าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันล้นตลาดหมายความว่าสินค้าของเราอ่ะก็จะได้ราคาที่ต่ำลง มันอาจจะต้องมีสินค้าหลาย ๆ ตัวควบคู่กันไป จริง ๆ แล้วเนี่ยเกษตรสุขเราเคยทำ ตารางการเปรียบเทียบว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยที่ขายในราคา 1 กิโลอ่ะจะได้เท่าไหร่ ข้อเปรียบเทียบเหล่านี้อาจจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมองเห็นภาพได้ว่าถ้าเขาปลูกพืชตัวเดียวเนี่ย ถ้าไปคือมันไปเลย ยิ่งเรามีช่องทางการวางโครงสร้างรายได้ได้ดีเท่าไหร่ มันก็จะช่วยให้เป็นเกษตรกรที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนได้ดีขึ้น ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมองว่าเกษตรกรเป็นเกษตรกรแทบจะไม่ได้ละ เกษตรกรควรจะมองตัวเองเป็นผู้ประกอบการ มันอาจจะไม่ได้ปลูกอย่างเดียวละ มันจะต้องมีเรื่องการค้าขายหรือว่าวัฏจักร ของการทำมาหากินใน1ปีเนี่ยมันมีเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง แต่เวลาปลูกก็คือชอบปลูกแบบเยอะๆ แล้วก็กินไม่หมด แต่ว่าเราก็ไม่ต้องการให้มันเกิดเวสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือประกาศไปเลยว่าเฮ้ยเรามีฝักที่แม่งปลูกแบบโคตรดีออร์แกนิก 100% แน่ๆ ให้คนในชุมชนเนี่ยมากินฟรี แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะส่งมอบของที่ฟรีๆให้แก่คนอื่นน่ะ พี่เชื่อในเรื่องการส่งมอบที่ฟรีเนี่ยเราต้องทำให้ดียิ่งกว่าของที่เรานำมาขายอีก เอาจริง ๆ คือเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อต้องการมาขอของ บางคนเอาข้าวออร์แกนิกมาให้2แพ็ค บางคนเปิดร้านส้มตำไก่ย่างเอาไก่ย่างมาให้กล่องเบลเลอร์ซึ่งแม่งโคตรอร่อย ในมุมพี่พี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนได้รับ คนบางคนเนี่ยมีความรู้มากกว่าพี่อีก แต่เขาเข้ามาเพื่อแลกคุยมาแลกเปลี่ยนเขาก็ได้เราก็ได้ ของบางอย่างที่มันได้รับที่มันจับต้องไม่ได้กับมีมูลค่าแล้วก็ มีคุณค่าที่สูงกว่าของที่จับต้องได้อีก แค่นี้สำหรับพี่ก็เพียงพอแล้ว